ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวทะเลนะครับ และเป็นจุดกางเต็นท์อีกแห่งที่น่าสนใจเลยครับ ซึ่งอยู่ในเขตทหารนะครับ แต่ว่าเข้าฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ จุดนี้สามารถกางเต็นท์ได้ตลอดทั้งวันนะครับ โดยที่ไม่ต้องเก็บเต็นท์ด้วยครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับ คราวนี้ก็มาที่หาดค่ายเจษกันนะครับ หาดค่ายเจษนะครับ ชื่อเต็มก็คือค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้านะครับ ตั้งอยู่ตำบลภูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับ ที่นี่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนแบบไปเช้าเย็นกลับนะครับ และก็ค้างคืนนะครับ ซึ่งสามารถค้างคืนแบบกางเต็นท์ริมหาดก็ได้นะครับ หรือจะจองห้องพักซึ่งเป็นเรือนรับรองของทางค่ายก็ได้อีกด้วยครับ สายกางเต็นท์ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ลองมาชมบรรยากาศก่อนตัดสินใจกันได้เลยครับ การเดินทางก็ไม่ยากเลยครับ เปิด จี พี เอส ปักหมุดที่ค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้าได้เลยครับ โดยขับรถผ่านทางเข้าสนามบินอุตภเปามาประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ เราก็จะมาเจอประตูทางเข้าค่ายนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายได้เลยครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามาค่ายเจตนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะแลกบัตรให้เราเข้าไปด้านในได้ฟรีเลยครับ เมื่อเข้าไปในค่ายนะครับ ก็ขับตรงไปสุดทางเลยครับ ประมาณ ห้าร้อย เมตรครับ ก็จะเจอหาดเลยครับ เมื่อถึงหาดแล้วนะครับ เราจะพบโซนแรกนะครับ เป็นส่วนที่ให้นักท่องเที่ยวพักผ่อนนะครับ แบบไปเช้าเย็นกลับนะครับ จุดนี้ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์นะครับ ถัดไปถึงจะเป็นพื้นที่กางเต็นท์ครับ อยู่ฝั่งด้านในนะครับ และฝั่งตรงข้ามชายหาดจะเป็นส่วนของเรือนรับรองนะครับ บรรยากาศของที่นี่นะครับ เงียบสงบมากนะครับ ในวันธรรมดาครับ ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดผู้คนก็จะค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ชายหาดของที่นี่ราบเรียบค่อนข้างยาวครับ ทรายละเอียดนะครับ ลมพัดเย็นตลอดทั้งวันครับ จุดนี้สามารถลงเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยนะครับ เพราะว่าอยู่ในเขตทหารนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเวลาครับ พื้นที่กางเต็นท์นะครับ มีต้นไม้ร่มเงาค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถเลือกจุดกางเต็นท์ได้เองครับ มีไฟฟ้าให้บริการต่อพ่วงหลายจุดเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมาเก็บเงินที่เต็นท์ช่วงค่ำครับ ค่าพื้นที่ดูที่ขนาดเต็นท์นะครับ ถ้าเต็นท์เล็กก็เต็นท์ละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เต็นท์ใหญ่ก็เต็นท์ละ สองร้อย บาทครับ โดยเราสามารถกางเต็นท์ได้ตลอดทั้งวันโดยที่ไม่ต้องเก็บเต็นท์ได้เลยครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดดีนะครับ การติดต่อสอบถามเรื่องการกางเต็นท์นะครับ แอดจะแจ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับเรือนรับรองนะครับ บ้านพักนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่สะดวกพักแบบกางเต็นท์นะครับ ราคาก็เริ่มตั้งแต่ ห้าร้อย บาทจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเลยครับ พักได้ตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปครับ การติดต่อสอบถามเรื่องบ้านพักนะครับ แอดก็จะแจ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้เหมือนกันครับ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ มีไฟฟ้าให้นะครับ ร้านขายของจำเป็นเสื้อผ้าร้านข้าวนะครับ ร้านกาแฟริมหาดนะครับ แบบว่าถ้ามาแบบไม่ได้วางแผนก็มาหาซื้อที่นี่ได้เลยครับสุดชายหาดจะมีสะพานข้ามไปตลาดอาหารทะเลนะครับ ตลาดแสมสารครับ ไปหาซื้ออาหารทะเลสดๆมาทำอาหารกันได้เลยนะครับ ส่วนห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะครับกับห้องอาบน้ำนะครับ มีบริการหลายจุดครับสะดวกแน่นอนครับ จุดเด่นของที่นี่นะครับ หาดทรายที่สะอาดนะครับ น้ำทะเลใสครับ มีสีฟ้าสวยงามครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นมากครับ เพราะว่ามีต้นไม้สูงนะครับ ปกคลุมให้ร่มเงาเป็นบริเวณกว้างครับ สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วยนะครับ มีร้านขายอาหารที่ทำจากอาหารทะเลสดๆนะครับสดมากครับที่นี่ครับ และยังมีร้านกาแฟนะครับ และของใช้อื่นที่จำเป็นนะครับ คือมาที่นี่นะครับ หากลืมอะไรมาครับ สามารถมาหาซื้อที่นี่ได้เลยครับ หรือแม้แต่คนที่มาเที่ยวนะครับ ถ้าอยากอยู่ต่อค้างคืนนะครับ ก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่กางเต็นท์นะครับ ด้วยความที่เราสามารถเลือกพื้นที่ได้เองนะครับ สามารถกางเต็นท์ติดชายหาดได้เลยครับ นั่งอยู่ที่เต็นท์นะครับ ก็สามารถนั่งดูวิวพระจันทร์นะครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นได้เต็มตาเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะมีเจ้าหน้าที่ทหารเดินตรวจความเรียบร้อยตลอดครับ หาดนี้เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้านะครับ จนถึง สิบแปดนาฬิกาครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ามาเที่ยวนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับชายหาดเจดนี้ครับ สถานที่พักผ่อนชายทะเลและจุดกางเต็นท์สุดสัปดาห์ครับสำหรับคนที่เหนื่อยล้ากับการทำงานมาทั้งอาทิตย์นะครับ พร้อมที่จะไปพักผ่อนกันหรือยังครับ กับทะเลสวยน้ำใสใกล้กรุงเทพนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันได้เลยครับ